สวัสดีครับวันนี้เรามาเที่ยวชมในไร่อ้อยนะครับ วันนี้เราจะพามาชม รถอีแต๊กไทยประดิษฐ์นะครับ รถดัม ด้วยรถอีแต๊กนะครับเป็นรถ ขนพันธุ์อ้อย สามารถยกดัมได้เหมือน10 ล้อเลยนะครับ กองทัพมดนะครับ คอยอ้อยออกมาจากในไร่นะครับแล้วเอามาส่งให้รถ10 ล้อนะครับ เรามาดูวิธีดัมเขานะครับ
จะได้ไม่ต้องเดิน
นี่ก็มาเอาพันธุ์อ้อยไปปลูกนะครับ คอย คนตัดก็ ตัดอยู่ในไร่แล้วก็เราต้องถอยออกมาจากกลางไร่นะครับเพราะว่ารถคีบนะครับไม่สามารถไปคีบในไร่อ้อยได้ ใบอ้อยมันเยอะนะครับ ต้องเอามาคีบใกล้ๆถนน จะได้ไม่เสียหายกับอ้อยที่เหลือนะครับ ก็ลากออกมาด้วยรถอีต๊อกนะครับแล้วก็ มีดัมในตัว เต็มนี่กี่มัด ที่เคยบรรจุได้
150อะไร
150ได้โอ้150มัดนะครับมัดละ10 ลำเนาะ มัดละ10 ลำ150มัดก็1,500 ลำนะครับ สามารถบรรจุได้1,500 ลำ150 มัดนะครับนี่ยกดัม นี่ครับเป็นอีแต๊กยกดัมนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียแรงงานในการ ขนลงอีกนะครับ เรายกดัมแล้วก็เดินหน้า แป๊บเดียวนะครับหมดเลย150 มัด โอ้ หมดทุกลำเลยนะครับเหมือนรถดำเลย อ้าวคันนี้ดำไปแล้วแป๊บเดียวเอง5 คันนะครับ เอามาคันละ150 มัดนะครับ เอามาส่งให้ รถ10 ล้อ เอาไปปลูกที่ แปลงที่เราน้ำท่วมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ